โมเมนต์น่ารัก น้องลียาโตเป็นสาวแล้ว พ่อเป๊กสวมบทเป็นครูสอนขับรถด้วยตัวเอง โตเป็นสาวแล้วค่ะ สำหรับน้องลียา ลูกสาวของแม่ธัญญาและพ่อเป๊กสัณณ์ชัยเองตระกูล ปัจจุบันอายุ สิบสี่ ปี เรียกว่ายิ่งโตยิ่งน่ารักจริงๆค่ะ ล่าสุดเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันนี้พ่อเป๊กสวมบทเป็นครูสอนขับรถให้กับน้องลียาแล้วค่ะ โดยได้เผยภาพของลูกสาวอยู่หลังพวงมาลัยกำลังตั้งใจเรียนขับรถอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียว ทั้งนี้พ่อเป๊กก็ได้เขียนความในใจไว้อย่างน่ารักว่า จำวันที่พ่อให้นั่งตักสอนขับรถได้ดี มาถึงวันนี้ที่เราต้องสอนลูกจนได้ จากโมเมนต์นี้เองค่ะ คาดว่าพ่อเป๊กคงแอบใจหายเล็กน้อย เพราะน้องเลยาเด็กน้อยในวันนั้นยังนั่งตักคุณพ่ออยู่เลย มาวันนี้สามารถขับรถให้คุณพ่อนั่งได้แล้ว
เบาๆเบา ช้าหน่อย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย เบาลูกเบา เบาเลย เออค่อยๆเลี้ยว ซ้ายหน่อย ลงมาเลย ค่อยๆเบรก ค่อยๆเบรก อ่าปล่อยไหลไว้ ซ้าย ไปซ้ายเลยลูก ครึ่งมาเลย ค่อยๆเร่ง เอา ตีวงหน่อย หาซ้าย
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ